ข่าว Thailand International Sport Expo จำกัดมหาชน เริ่มช็อตแรกที่สามท่านที่ให้เกียรติ
คนดูเป็นสิบล้านคนในวันนั้นนะครับ ผ่านการถ่ายทอดโลกสามารถออกไป สร้างความสำเร็จมีรายได้อย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟไปดูงาน แล้วก็
ศาสตราจารย์เจริญวัฒนท่านนะครับ ออกกำลังกายก็ถือว่ามีส่วนสำคัญทีเดียวนะครับวันนี้คงจะต้องรบกวนท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านได้ออกกำลังกายในการเดินขึ้นและลงเวทีพวงธนงอรุณเกษรเวลามา ร่วมเป็น
การจัดงานครั้งนี้วัตถุประสงค์อย่างหนึ่งก็คืออยากจะรวบรวมทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย มาจัดแสดงกิจกรรมของตัวเองเพื่อให้เป็นที่รู้จักของสาธารณชนแล้วก็จะเป็นโอกาสที่จะให้คนอื่นๆเนี่ยได้ มาเรียนรู้แล้วก็ช่วยพัฒนาพัฒนาต่อยอด ซึ่งจะทำให้อุตสาหกรรมการกีฬาของไทยเนี่ยเจริญเติบโตยิ่งไปมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คือครั้งแรกเนี่ยเนื่องจากว่ายอมรับว่าการเตรียมตัวยังค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดไปนิดหนึ่งเนื่องจากปัญหาเรื่องการ จัดเตรียมเรื่องสถานที่เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็คงจะได้ดีในระดับหนึ่งนะครับยอมรับแต่ว่าปีต่อๆไปเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะพัฒนาเพื่อความไปสู่ความเป็นสากลเนื่องจากเป้าหมายของเราก็คือจะให้เป็นงานใหญ่ในระดับอาเซียนในชั้นแรกนี้ก่อนภายในห้าปีนะครับแล้วต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเป็นเสมือนศูนย์กลางของประเทศหนึ่งในเอเชียที่บรรดาประเทศต่างๆในในต่างประเทศนี้นะที่จะต้องส่ง สินค้าหรือว่าบริการหรือบุคลากรของตัวเองเนี่ยเข้ามาร่วมงานกับเรา
พี่ว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเพราะว่ามีผู้บริหารหลายๆท่านได้มาร่วมงานแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็เราจะทำไงให้มีนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับในวงการกีฬาจริงๆแล้วเนี่ยเรามีหลายประเภทกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลเพิ่งโด่งดังแล้วก็แบดมินตันยังมีอีกหลายประเภทกรีฑาเยอะแยะไปหมดเลยฉะนั้นเราก็ได้มาช่วยกันพัฒนาวงการไปด้วยกันนะครับอยากจะให้ทั้งเป็นนักกีฬาเองผู้บริหารทุกคนช่วยกันนะครับแล้วก็รวมทั้งแฟนกีฬาแฟนบอลแฟนกีฬาทุกประเภทด้วยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมามาร่วมชมแล้วก็ร่วมให้กำลังใจก็คงในงานก็คงจะมีหลากหลายสไตล์เนาะมีดาราที่เป็นนักกีฬานะมาร่วมอาจจะมีของมาประมูลหรือเปล่าหรืออันนี้ คงอุบไว้ก่อนนะครับก็มีหลายอย่างนะครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีการจัดงานเกี่ยวกับกีฬาในทุกๆด้านนะคะในงาน Thailand International Sport Expo สองพันสิบสาม นี้ค่ะ ก็ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ที่เมืองทองธานี ก็รู้สึกดีใจอยากให้ แฟนๆวอลเลย์บอลแฟนกีฬาหรือว่าประชาชนชาวไทยนะคะ ใครว่างก็อยากให้มางานนี้ เพราะว่าจะมีการแสดงเกี่ยวกับ กีฬาในทุกๆด้าน ทั้งมหกรรมการจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับกีฬา มีการประมูล ผลิตภัณฑ์หรือว่าประมูลของจากนักกีฬาดังๆ แล้วก็มีการจัดแสดงผลงานของสมาคมกีฬาต่างๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ดีครับที่สยามกีฬานะครับถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการกีฬานะครับก็ได้จัด มหกรรมกีฬาแล้วก็เหมือนเป็นเป็นงานเอ็กซ์โปที่มาจัดแสดงเรื่องของอดีตของนักกีฬาเก่าๆนะครับแล้วก็เรื่องของสินค้าต่างๆก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจครับแล้วก็ผมคิดว่ามันก็มีมีประโยชน์กับ เยาวชนรุ่นใหม่นะเพราะว่าได้ได้ดูอาจจะเป็นไอดอลของนักกีฬาที่เขาชื่นชอบแล้วก็ สำหรับแฟนกีฬาก็ก็คงพลาดไม่ได้นะครับก็เชิญชวนมาที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ